สวัสดีครับวันนี้เรามาพบเจอกันบ้านมุงพระเครื่องนะครับ เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 40 นะ มี 20 รายการนะครับ มีพระสวยๆมาฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ นี่บ้านมุงพระเครื่อง เอาพระมา ปล่อยหารายได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ นี่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละ200 บาทนะครับ เริ่มกันในรายการที่1เลย เป็นตะกรุดนะ เป็นมีเนียม ความยาวอยู่ประมาณสัก3 นิ้ว ถักเชือกนะ ไม่เก่ามากนะครับ แต่เป็น ไม่รู้หลวงพ่อ หมายเลขที่2เขาใช้ไว้เลยนะเขาถอดมาเลย นี่เป็นพระชาวบ้านนะครับ เป็นแหวนหลวงพ่อขวัญพิจิตรนะ แหวนตะกร้อแต่ใช้ช้ำมา หมายเลขที่3เป็นพระนางพญานะครับ มีลงรัก บางๆนะครับ มีกระเทาะมุมนิดนึง หมายเลขที่4เป็นแหวน ข้างๆเป็นยืนข้างบนเป็นเพชรหน้าทั่งนะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ สุพรรณ หมายเลข5เป็นพระกุนะครับ มีลาลักษณ์ขึ้นแต่ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละ200นะ หมายเลขที่6หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ นี่ เนื้อหาจัดจ้าน หมายเลขที่7เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดลงทองเป็นตะกั่วนะถักเชือก หมายเลขที่8เป็นพระขุนแผนนะครับ หลวงปู่ทิม หลังฝังตะกรุด2 ดอกนะ หมายเลขที่9เป็นตะกรุดไม้นะ แต่ตันนะไม่มีรู มีถักเชือกหัวท้ายนะ ตะกรุดอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นไม้ไผ่นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ หมายเลขที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อโค้ดที่ก้น2 ตัวนะ ต่อโค้ด2 ตัว หมายเลขที่11เป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชิน ชินเขียวเขาเรียกชินเขียว เป็นพระร่วงยืนนะ หมายเลขที่12เป็นสมเด็จนะครับ หลังนางกวัก เลี่ยมวินเทจ เอ้ย หลังสมเด็จโตนะครับ เลี่ยมวินเทจเลยนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ หมายเลขที่13เป็นพระกุนะครับ เรียกไม่ถูกว่าพระอะไร ทางพิโลกนี่แหละทางพิโลกนี่แหละ หมายเลขที่14เป็นพระสมเด็จนะครับวัดเกศชโย นี่นะครับเนื้อสวยๆเลย หมายเลขที่15เป็นพระนางกำแพงนะครับนางกำแพง นี่ นางกำแพงนะครับ ข้างหลังมีรอยนิดหน่อย หมายเลขที่16เป็นพระลีลาถ้ำหีบนะครับ มีคราบปวกขึ้นนะครับปวกนี่ต้องขึ้นตามธรรมชาตินะ เราจะไปวานเขามาขึ้นนี่เขาไม่มาหรอกนะ หมายเลขที่17เป็นพระลีลานะครับ เป็นพระลีลา ไม่ทราบกุนะครับไม่ทราบกุ นี่นะครับ พระลีลา หมายเลขที่18เป็นเหรียญรอ6เนื้ออัปปาก้านะครับ เจ้าคุณนอปลุกเสกนะ เหรียญเจ้าคุณนอปลุกเสก หมายเลขที่19เป็นพระเนื้อชินนะครับ มีรอยตรงกลางนิดนึงเหมือนมีรูนะครับ บางมากเลย นี่ เป็นตะกั่วสนิมแดงนะ ตะกั่วสนิมแดง หมายเลขที่20เป็นเต่านะครับ เป็นเครื่องรางนะ มีเลขข้างหลังมียันหรือมีเลขข้างหลังน่าจะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ ตัวไม่โตมาก กำลังน่ารักเลย ตัวนี้เดี๋ยว ขอบคุณมากครับครบ20รายการนะแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลย ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับขอบพระคุณมากครับ